ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ จั๊กกะบุ๋ม แนะ โชครถแห่ แค่ขอโทษ ผิดก็แก้ไข ดึงความน่ารักของตนเองกลับมา จั๊กกะบุ๋ม แนะ โชครถแห่ เป็นศิลปินตลกอีกคนหนึ่งที่มีคนนับหน้าถือตาจำนวนมากสำหรับจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มที่มีชื่อจริงว่านรเศรษฐ์ ชงทรงกฎและยังเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ โคกหนองนาโมเดลอีกด้วย สืบเนื่องจากกรณีบอลเชิญยิ้มโพสต์ข้อความประกาศกลางโซเชียลว่าไม่รับงานคู่กับโชคโชคมงคลหรือโชครถแห่ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่ตกใจกันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้งคู่ ต่อมาบอลได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆถึงปมแตกหักและประกาศไม่รับงานคู่กันอีกต่อไป ในช่วงค่ำวันเดียวกันโชครถแห่พร้อมด้วยนัดแฟนสาวออกมาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กว่าอยากอธิบายเป็นข้อๆตามที่บอลแถลงข่าวโดยสาเหตุที่ออกจากค่ายวงรถแห่แค่อยากออกมาดูแลตนเองอยากมีวงเป็นของตนเองอยากทำตามความฝันและกำหนดชีวิตของตัวเอง ส่วนเรื่องปมอึดอัดกับบอลเชิญยิ้มนั้นโชครถแห่ได้พูดเรื่องการรับงานการแบ่งงานกันในแต่ละเดือนและน้อยใจว่าได้แต่งานกลางแจ้งซึ่งทีมของตนไม่ได้โชว์ในร้านใหญ่ๆบ้างเลยล่าสุดวันที่ 30 พฤษภาคม 65 จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้ม ได้ลงคลิปวิดีโอผ่าน IG จั๊กกะบุ๋ม 999 พร้อมพูดแสดงความคิดเห็นว่ากราบสวัสดีครับคุณโชครถแห่หลังจากที่ฟังคุณบอลเชิญยิ้มออกมาแถลงข่าวโชคกับแฟนสาวออกมาชี้แจง พี่ขอถามหน่อยถ้าพี่แนะนำโชคจะโกรธพี่ป่ะ ดึงความน่ารักของตัวเองกลับมาศรัทธาที่แฟนเพลงมีให้ความเอ็นดูและความเชื่อใจ ที่ผู้ใหญ่มีให้ด้วยดีเสมอมา ความจริงมีคนรู้แค่ไม่กี่คนหรอกแต่มันมีทางออกก็คือต้องแถลงข่าวออกมาขอโทษเขาซะผิดก็แก้ไขพลาดไปก็ปรับปรุง ลดอัตราตัวเองลงมาความก้าวหน้ากลับมาแน่นอนเชื่อพี่ขึ้นแล้วต้องลงให้ได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ